สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TeREXsunny อีกครั้งนะครับ และวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันครับ spiceskate นะครับนะ spiceskate จากอเมริกานะครับ แบรนด์นี้เพิ่งกำลังบูมเลยนะครับ เพราะว่าเล่นดีมากนะครับ แล้วก็นี่ครับจุดขาย truck ตัวนี้นะครับ truck เนี่ยคุ้นๆไหมครับ truck เนี่ยหน้าตาคล้ายๆของเจ้า Smooth Star เลยนะครับ ก็คือทรงเนี่ยคล้ายเลย แล้วก็ shape board ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทำมาจากไม้ไผ่นะครับผมซึ่งเจ้า spiceskate เนี่ยจะมีหลักๆ สาม ขนาด สาม รุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ ก็คือ แปดสามศูนย์ นะครับ แปดสามศูนย์ เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สิบ นิ้ว แล้วก็ wheelbase นะครับ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม อ่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่สุด ตัวรองลงมาจะรุ่นว่า แปดร้อย นะครับ แปดร้อย ก็คือความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ ความกว้าง สิบ นิ้ว wheelbase สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็ต่างกันแค่ หนึ่ง นิ้วเท่านั้นนะครับผมซึ่งตัวเล็กสุดเนี่ยจะชื่อรุ่นว่า เจ็ดหกศูนย์ นะครับ ก็คือตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะครับ แล้วก็กว้าง สิบ นิ้ว wheelbase สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับผม ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่สุดเป็นลูกพี่นะครับ อ่า แล้วก็เราจะมาดู detail ของบอร์ดกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลงลึกเรื่องอื่นนะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ย spiceskate ตัวใหญ่เลยนะครับ แปะมาแล้วก็ Unthink It นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์แปะตรงนี้ ข้างหลังก็ spiceskate สติกเกอร์แปะนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับผม แล้วก็ด้านหลัง tail เลยเนี่ย เขียนว่า Spice up your day นะครับผม นี่ข้างบนนี้เลยนะครับ แบรนด์นี้นะครับ เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ truck เนี่ยที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า คล้ายกับเจ้า Smooth Star เลย อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าหน้าตามันคล้ายกันยังไง เป็นไงครับ คล้ายกันมากเลยนะครับ ซึ่ง ความรู้สึกของ truck ตัวนี้เนี่ย ไวมากเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่ได้ลองเล่นตัวนี้แล้วไปลองเล่น แบรนด์ตัวอื่นเนี่ย คือไวเลยนะครับ ค่อนข้างไวมากนะครับ คือ เอาเป็นว่าหน้าทิ่มกันได้ง่ายๆเลยครับไอ้ truck ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ไขให้มันแน่นมากเนี่ยก็จะ ค่อนข้างไวเลยทีเดียว ซึ่ง truck ของเขาเนี่ยนะครับ Spice Pilot นะครับ เห็นไหมครับ นี่ detail เขานะครับ ถือว่าเก็บงานได้เนียบ และค่อนข้างดีเลยนะครับ มีเขียนด้วย ส่วนด้านข้างของตัว truck นะครับ จะเขียนว่า Superb Balance นะครับ ก็คือ Balance ดีนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ Balance โคตรดีอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ตัวล้อก็เป็น ล้อของเขานะครับ เป็นล้อใสเห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยมองทะลุไปถึงแกนในเลยนะครับ ก็คือเป็นสีขาวด้านใน ข้างนอกเป็นยาง สีใสนะครับ อ่า ส่วน ตัวล้อก็เขียนว่า SpiceSkate Unthinkit นะครับ ขนาด เจ็ดสิบแปด เอ นะครับ ความนุ่ม นี่ เขาเนี่ยก็ใช้ที่บอกว่าเป็นไม้ bamboo นะครับ แล้วก็เป็น grip tape ใสนะครับ แปะอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือเห็นลายด้านล่างหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ เขาก็จะมีสีให้เลือกอยู่ประมาณ สี่สีนะครับ ก็ สีกรมท่าสีดำอะไรประมาณนี้นะครับ สีเขียว แล้วก็ มาดูที่ concave กันนะครับ concave เนี่ย ลึกเลยนะครับ ตัวนี้ concave คือลึกเลย คือแบบ ถ้าสมมุติใครเท้าใหญ่เนี่ยวางลงไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแบบ ปลายเท้าเนี่ย จะกระดกขึ้นมานิดนึงเวลาเหยียบตรงสุดขอบ deck นะครับ เพราะว่า concave เนี่ยคือล็อกล็อกเท้าอยู่ใน deck ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปลองกับเจ้า Smooth Star เอ่อ Holy Toledo สามสิบสาม นิ้วดูนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ สามสิบสองจุดห้า ตัวนั้น สามสิบสาม นะครับ แล้วก็จะลองวัดกันไปเลยนะครับว่า ตัวไหนเนี่ยเล่นแล้วแบบสนุกกว่ากันเล่นแล้วแบบมันที่เราจะมา วัดกันจริงๆก็คือเจ้าตัว Truck Spice Skate กับ Smooth Star นะครับว่ามันจะ ต่างกันมากแค่ไหน เหมือนกันแล้วเนี่ยแล้วความรู้สึกมันจะต่างกันไหมนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับ
แต่อันเนี้ย feel เหมือนเพียว แต่ความรู้สึกมันน่าจะเหมือนเซิร์ฟมาก
แขนมันเหวี่ยงเยอะไป
ๆตอนนี้มันใช้แรงเยอะมากเลย
เหวี่ยงแบบ อืม
เขาต้องปล่อยให้ curve มันยาวกว่านี้ใช่ไหม
ชี้ เปิดช่างหนึ่งชี้เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ได้แล้ว ก็ตอนนี้ครับฝนเริ่มตกลงเม็ดแล้วนะครับก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเปียกฝนนะครับผม ก็สรุปนะครับ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า ของ SpiceSkate นะครับก็ truck เนี่ยค่อนข้างไวไปนิดนึงนะครับคือ truck ไวมากนะครับถึงแม้จะขันให้มันแน่นน่ะก็ยังไวอยู่นะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือเวลาปั๊มเนี่ย เวลาปั๊มของตัว SpiceSkate นะครับมันจะแบบ ไปแบบมันมันไม่ค่อยไปเท่าไหร่ก็คือแบบ ถึงจะปั๊มหนักแค่ไหนอ่ะมันก็ไปได้แค่ความเร็วเท่าที่ของมันนะครับก็ไม่เหมือนกับเอ่อ Smoothstar นะครับก็คือส่วนตัวเนี่ย Smoothstar ก็คือ ก็ยัง ยืนหนึ่งคู่กับยาวเลยนะครับส่วนตัวก็คือยาวเนี่ยก็คือดีเทียบคู่กับ Smoothstar เลยสำหรับตัวผมนะก็คือ Smoothstar เนี่ยเวลาปั๊มอ่ะไม่ต้องปั๊มแรงมากก็คือปั๊ม สองสาม ทีคือไปไกลมากก็คือไม่ต้องใช้แรงเยอะแล้วก็แรงส่งเนี่ยคือดีมากนะครับ เอ่อแล้วก็เรื่องของ truck เนี่ยก็คือมันจะมีการดีดตัวกลับของสปริงอยู่พอสมควรนะครับของ Smoothstar ก็คือไม่ต้องใช้แรงเยอะเมื่อเทียบกับเจ้า SpiceSkate แล้วเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องครับเหนื่อยเหนื่อยมากเล่น SpiceSkate คือแบบ ขาล้าจริงๆนะครับ เทียบกับนี่ครับ นี่ Smoothstar คือไม่ต้องปั๊มแรงมากก็คือ ก็ไปได้ง่ายๆเลยนะครับ มันไปง่ายมาก ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเปรียบเทียบ Smoothstar SpiceSkate ก็ ให้ Smoothstar นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ